ไหนฮะประธานรุ่น
อ้าวต่อต่อต่อเลยไหม
ไม่ฮะ
เราจะแถมให้หนึ่งเพลงในจังหวะ begin
อ๋ออันนี้
อ๋อ
หมดรอบ
หมดรอบก็จะเป็นอย่างนี้
ไอ้นี่เขาเรียกว่า
แล้วก็แถม
ไอ้นี่เรียกแก้บน
แก้บน
แก้บน
แล้วเดี๋ยวแก้ล่าง
ไม่เกี่ยว จริงๆแล้วรอบรอบเหมาเนี่ยเราให้สามเพลงเพราะ
สามเพลง
มา
อ๋อป้าแหมวเหมาป้าแหมวตลาดบน
ป้าแหมว
ตลาดไทยป้าแหมวตลาดไทย
เราให้สามเพลงแต่ว่าวันนี้นะไปแล้วลำวง
ครับ
ต่อจากลำวงเราจะเปลี่ยน step ไป
เป็นยังไง
เป็นจังหวะ begin
อ๋อ
เราจะรู้ว่า begin คืออะไร
begin คืออะไร
begin คือจังหวะไงจังหวะ
begin คือจังหวะ
โป๊ะ
แล้วเดินอ่ะจะเดินยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่จะมาบรรยายเลยครับ
ครับผม อ่ะถ้าพร้อมแล้วป้าแหมว จัดให้อีกจังหวะในจังหวะ begin
พี่มาใหม่แล้วพี่ไปไหน
รักพี่ลึก
ยังไม่ได้เล่นเลยยังไม่ได้ทำเลยเร็ว
รอบนี้เป็นรอบแก้บนอยู่
เราจะไปไหนคะ
เออออกมาลำกันนะฮะ
นี่เขาทำอะไรอยู่
อะไรสวยตลอดปี ถึงมีลูกดี เธอนั้นก็ยังสวยเธอคงเสื้อคอยสวยแต่ทรงผม
เป็นการเรียนรู้
เรา
เดินเดิน
คนดีก็ไม่ได้ รักใครโดนต้อง เธอแค่หัว โตแล้วน่าเวียนหัวโอ้อับเช้า พี่น้องนางอายุเราคนแม่ เคยเกินคนแก่ ได้รักกันใหญ่ ได้ไม่ดีแล้วที่ดีไม่ได้ ทางกันไหน ใจจริงจริง
พอกันดีรักที่หลอกลวงฝืนใจเออไม่ห่วงพอแล้วเรื่องผู้หญิง
เออรำได้รำได้สวยมากครับสวยมาก
อะไร อยู่มันไปโดนใจโดนเท้า ลืมก็ลืมเรื่องเก่าใครไม่รักแน่ โอ้ผู้หญิงที่รักเราจริงคือแม่ นอนที่แม่รักของแม่ด้วยจ้า
โอ้โห ลำกันอย่างสวยงาม
เนี่ยนะเขาเรียกว่าย้อนยุคนึกถึงสมัยเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนยังหนุ่มๆเลยอายุสิบแปดสิบเก้า และใครไม่ออกมาหลับขอให้นิ้วล็อก
ออกทุกทีรักที่รอตัวเธอใจเลิกไม่ห่วงพอแล้วเรื่องผู้หญิง ความรักฉันไม่มี ตาย อยู่กันไปโดนทำใจจนเศร้า ลืมก็ลืมเรื่องเก่า โอ้ ผู้หญิงที่รักเราจริงคือแม่ แน่นอนเที่ยงแท้รักแม่ลืมใจ
หมดรอบ